ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
ก็สำหรับลูกๆหลวงพ่อที่เคยเป็นพลทหาร วันนี้ก็ได้ใช้ วิชาชีพหรือการรับราชการทหารที่เขาเป็นรั้วของชาติ ซึ่งเขาปลดประจำการมาแล้ว เขาได้มาอยู่ในพุทธศาสนา เป็นพระก็มี เป็นผู้จัดการในวัดก็มี หลายๆตำแหน่งอยู่ในวัดซึ่งเป็นการช่วยเหลือสังคมล้วนแล้วแต่เอาความรู้ความสามารถมาจากการเป็นการรับราชการทหารโดยตำแหน่งพลทหาร แล้วก็มาช่วยเหลือสังคม ลูกหลวงพ่อที่เป็นพระได้ความสามัคคี ก็ที่ได้มาก็กลายเป็นศีล มีขันติความอดทน วิริยะความเพียรลูกหลวงพ่อที่เป็นรอดอ ก็ใช้วิชาชีพรอดอที่เขาเรียนมาสามปีห้าปี สั่งซ้ายหันขวาหันจัดความสามัคคีรักสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และปลูกฝังให้ลึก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 เข้าไปในดวงใจเขาจนจำไปชั่ว ตลอดชีวิต
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน